สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาฝากแฟนๆ FPS จ้า การแข่งขัน CS:GO Thailand Tournament เหลือเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นสำหรับการรับสมัครแข่งขัน กับเกม Counter Strike Global Offensive เพื่อค้นหาสุดยอดแชมป์ในรายการ CS:GO Thailand Tournament ชิงเงินรางวัลกว่า 70,000 บาท โดยจะเปิดรับสมัครในวันที่ 29 ตุลาถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2555 ซึ่งงานนี้เปิดรับสมัครกันแบบไม่จำกัดจำนวนทีม โดย 8 ทีมสุดท้ายที่ผ่านการคัดเลือกมาจากรอบออนไลน์ จะได้เข้าไปแข่งขันในรอบออฟไลน์วันที่ 11-13 มกราคม 2556 ในงาน Thailand Number One หรือ T1 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สามารถติดตามกฎกติกาและรายละเอียดการแข่งขันเพิ่มเติมได้ที่ csgo.goldensom.co.th ค่ะ ต่อด้วย Sudden Attack Season 2 ที่ได้ Update Patch ในวันที่ 7 พฤศจิกายน พร้อมกับ New Character กับสองสาวสุดจี๊ดอัมเลนและเบรนด้า สวยดุจเพชรที่เตรียมสะกดทุกสายตา รีบๆกันหน่อยนะคะ เพราะจะมีขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2555 เท่านั้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.playfps.com ค่ะ บ๊ายบาย